สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jason in Canada ในวันนี้นะฮะก็เป็นวันที่ สอง ของการท่องเที่ยวที่ประเทศแคนาดานั่นเองนะฮะณเมือง Toronto เนาะโดยสถานที่ที่เจสันอยู่ในตอนนี้นะฮะมีชื่อว่าเดี๋ยวขอดูป้ายแป๊บนึงนะ <laughs> ต้องดูโพยนะทุกคน ชื่อว่า Bobby Rosenfield Park นั่นเองทุกคนซึ่งที่นี่นะฮะก็เป็นที่ตั้งของแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของแคนาดาเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตึก ซี เอ็น Tower ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะทุกคนอาจจะไม่เห็นยอดเนาะเพราะแบบเออโทรศัพท์มือถือมันได้แค่นี้ทุกคนแต่นั่นแหละนะครับ ที่ตั้งของตึก ซี เอ็น Tower เอยนะฮะที่ตั้งของอควาเรียมแคนาดาเอยหรือว่านะฮะบริเวณสวนสาธารณะรอบๆตรงนี้ทุกคนบอกเลยว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเมื่อวานนี้ส่วนตัวยังไม่ได้มาเดินบริเวณตรงนี้เนาะทุกคนวันนี้ก็จะมาเก็บให้ครบเลยนะฮะอ่ะแล้วก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศรอบๆด้วยนะฮะเรียกได้ว่าวันนี้นะฮะก็ยังเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่บรรยากาศท้องฟ้าค่อนข้างมืดครึ้มอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปตอนนี้เลยนะฮะซึ่งก็คือยังไม่แจ่มใส <laughs> เออ นะฮะ ดังนั้น plan ที่จะไปน้ำตกไนแองการาก็คือส่วนตัวคิดว่าจะไปพรุ่งนี้แทนเพราะว่าส่วนตัวเช็คสภาพอากาศนะฮะเขาบอกว่าพรุ่งนี้แบบเออท้องฟ้าจะแจ่มใสเนาะดังนั้นส่วนตัวก็จะไปที่ไนแองการาพรุ่งนี้แทน ส่วนในวันนี้ก็คือจะท่องเที่ยวในตัวเมือง Toronto ประเทศแคนาดากันต่อไปนั่นเอง โอเคครับทุกคนนะฮะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เตรียมรับชมนะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์เนาะรับชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลย เอาละครับ และนี่ก็คือสถานที่แรกที่สันจะพาทุกคนมาชมกันในวันนี้นะฮะนั่นก็คือ Roundhouse Park นั่นเอง นอกจากนี้นะฮะที่นี่ยังเป็นที่ตั้งกองเดี๋ยวขอดูโพยแป๊บนะนี่เลยทุกคนนะฮะ Toronto Railway Heritage Center นั่นเองทุกคนนะฮะนี่เป็นที่ตั้งของจัดแสดงนะฮะรถไฟเก่าของแคนาดาของเมือง Toronto ทุกคนดูดีแบบมันสวยงามมากๆนะฮะทุกคนแบบอุ้ยมันดีอะนะฮะแค่ที่แรกก็คือปังละนะฮะมันอยู่ตรงข้ามกับที่สันถ่ายเปิดคลิปเมื่อกี้อะทุกคนนะฮะตรงบริเวณของ park เมื่อกี้นะฮะทุกคนแบบใกล้มากนะฮะนี่ นะฮะ ตรงนั้นนะฮะเป็นขบวนรถไฟเก่าแคนาเดียนนะฮะแปซิฟิกเนาะแล้วก็รางรถไฟเก่านะฮะโอ้โหต่างๆนานาตรงนี้คือแบบสวยงามมากทุกคน นี่แล้วก็นะฮะมีป้ายบอกประวัติความเป็นมาต่างๆนานานะฮะเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ควรมาเช็คอินอย่างยิ่งเมื่อมาถึงที่ Toronto เนาะบอกเลยว่าไวบ์ดีมากนะฮะทุกคนได้ก็ได้ความรู้อีกด้วยเนาะเกี่ยวกับความเป็นมาของรถไฟใน Toronto นะฮะต่างๆนานา หรือสมัยรถไฟที่ยังใช้ระบบนะฮะถ่านหินแบบนี้ทุกคนนี่ประวัติความเป็นมาครบเซตเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวส่วนตัวจะเดินเล่นนะฮะตรงบริเวณนี้รอบๆอีกนิดนึงแล้วก็ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเนาะก่อนที่เราจะพานะฮะทุกคนไปชมในสถานที่ถัดไปโอเค ทุกคน อือหือทุกคนคือจะบอกว่าสวนสาธารณะราวเฮาส์แห่งนี้เนี่ยสวยงามมากๆอย่างที่คนเห็นนี่เลยนะฮะและยิ่งตอนนี้นี่เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือ fall season ด้วยทุกคนบอกเลยว่ามันยิ่งสวยงามเข้าไปอีกได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีร่วงโรยนะฮะในฤดูกาลนี้คือมันสวยงามมากจริงๆ แล้วที่สำคัญเลยก็คือตรงนี้นะฮะยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์รถไฟเก่า ทุกคนเรียกได้ว่าได้ชมแบบบรรยากาศเพลินๆเลย และวิวด้านหลังก็คือเป็นวิวของตึก ซี เอ็น Tower ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่เมือง Toronto อีก เรียกได้ว่าที่นี่คือ perfect location มาก ๆ นะฮะทุกคน ถ้าใครมาที่แบบเมือง Toronto แห่งนี้ต้องมาที่นี่ให้ได้เลยทุกคนแบบได้ลิ้มรสบรรยากาศแบบครบเซตเลย และถ้าใครได้มาช่วง fall season แบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศสวยงามสุด ๆ ไปเลยนะฮะ มันดีมาก ๆ จริง ๆ นะฮะ จะมาออกกำลังกายจะพาน้องหมามาเดินเล่น หรือว่าแม้แต่แบบนั่งเล่นแบบนี้ทุกคนแบบมันดีมาก แต่จะบอกว่าอากาศอะมันแอบเย็นนิดนึง ตอนนี้ก็คือประมาณ สิบ องศาค่อนข้างหนาวเลยแหละเอาจริง ๆ แต่ว่าอากาศก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยวของเราเนาะทุกคนเพราะวิวมันดีทุกอย่างมันดีไปหมดนะฮะโอเค เดี๋ยวสถานที่ต่อไปที่จะพาทุกคนไปชมจะไปที่ไหนนั้นก็รอชมกันได้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่ามันดีแน่นอน เอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่บริเวณของ Harbour Centre นั่นเองอาจากที่ดูป้ายด้านหลังเมื่อกี้ทุกคนนะฮะมันมีที่แบบเช็คอินเยอะแยะมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางแบบตะวันออกนะฮะหรือเดินไปทางตะวันตกทุกคนนะฮะโอเค <laughs> นะฮะก็ต้องเดินกันยาวๆชมดูกันยาวนะทุกคนว่าที่ Harbour Centre นะฮะจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างทุกคนก็รอชมกันได้เลย อื้อหือทุกคนคือจะบอกว่าทางเดินตรงเนี้ย สวยมากทุกคนแบบใบไม้กำลังเปลี่ยนสีแบบนี้เลยอ่ะแบบสวยงามทุกคนดูดีโอ้โห สีทองสีส้มแบบอร่ามมากๆทุกคนนะฮะแบบโอ้โหมันวิวดีแบบ mood ดีเวอร์อ่ะและที่สำคัญคือมันมีทางเดินแยกชัดเจนเนาะทางเดินทางจักรยานนะฮะเราก็จะเห็นแบบผู้คนมาปั่นจักรยานออกกำลังกายทุกคนคือแบบ เฮ้ยมันดีมากทุกคนแบบวิวดี แบบโอ้โหมันดีไปหมดเลยอะนะฮะเดินเพลินๆนะฮะแบบชิลๆชิลๆนะฮะ อ๋อแล้วก็ตรงถนนตรงนั้นนะฮะก็จะเป็นแบบ นะทั้งแบบทางผ่านของรถยนต์รวมถึง streetcar นะฮะของเมืองนี้ด้วยบอกเลยว่าแบบ มันดีไปหมดอะอธิบายไม่ถูกอะทุกคน you you get ใช่ปะแบบเออมันดีไปหมดเลยอะเนี่ยนะฮะฤดูใบไม้ร่วงก็ดีอย่างนี้นี่แหละเออชอบ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะเจสันก็อยู่ด้านหน้าของ Canada Square นั่นเอง ซึ่งอยู่บริเวณของ Harbour Centre ทุกคนและที่สำคัญคือมันเห็นตึก ซี เอ็น Tower แบบนี้ด้วยทุกคนดูดีด้านหลังแบบนี้เลยคือแบบสวยงามมากนะฮะทุกคนข้อเสียอย่างเดียวอย่างที่บอกก็คืออากาศเย็นเกินไป นะฮะอากาศเย็นเกินไปแต่ก็ it's okay นะฮะทุกคนบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบนะเอาดีๆตรงเนี้ยนะฮะบริเวณทางเดินตรงเนี้ยเออค่อนข้างเงียบสงบอยู่ แต่ได้เห็นวิวของแบบเออตึกระฟ้าของเมืองมันอ่าก็เลยนะ พูดพี่ <laughs> เมือง Toronto ทุกคนแบบนี้คือวิวสวยงามมากๆเลยนะฮะนี่วิวดี mood ดีดีไปหมดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศเพิ่มเติมว่าจะเป็นยังไงบ้างก็รอชมกันได้เลย เอาละครับทุกคนจากที่ส่วนตัวดูแบบเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Harbor Square East นั่นเองทุกคนเป็นสวนสาธารณะกลางแจ้งอีกแห่งหนึ่งเลยของ Toronto ทุกคน ซึ่งตรงนี้นะฮะเราจะเห็นแบบนี้อ่าวตรงนี้สวยๆแบบนี้วิวดีมากนะฮะ และบรรยากาศด้านหลังตรงนี้นะฮะทุกคนดีมากแบบวิวดีสุดๆไปเลย จริงๆจะบอกว่าตรงนี้มันจะมีเรือเฟอร์รี่หรือเรือข้ามฟากด้วยทุกคน แต่ส่วนตัวคิดว่าคงไม่ข้ามไปอ่ะทุกคนซึ่งทุกคนเห็นไหมตรงนั้นอ่ะนะฮะตรงนั้นเป็นเกาะที่เรียกว่า Toronto Island นะฮะมันจะมีเรือข้ามฟากให้เราสามารถนั่งข้ามฟากไปได้แต่ณด้วยแบบสภาพอากาศณปัจจุบัน <laughs> ส่วนตัวคิดว่าคงจะไม่นั่งเรือข้ามไปดีกว่าเนาะแล้วแบบตอนนี้ฝนเริ่มตกปรอยๆเลยด้วยเนี่ย แล้วก็ลมพัดแรงมากตอนนี้โอ้โหหนาวหนาวสุดๆนะฮะเออแบบหนาวมากโอ้โหเย็นนะครับ แต่เอาจริงๆนะฮะแค่นั่งดูวิวตรงนี้ก็คือสวยงามมากแล้วอะทุกคนนะครับแบบบรรยากาศดีนะฮะบรรยากาศดีมากๆเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะเจสันก็อยู่กันที่ Waterfront Recreational Trail นั่นเองทุกคน ซึ่งก็คือเป็นทางเดินเลียบริมอ่าวแบบนี้ ก็ไม่เชิงเลียบริมอ่าวนะมันก็ห่างมาจากอ่าวสักนิดนึงแหละ แต่ว่าก็เป็นทางเดินแบบนี้นะฮะซึ่งมันจะเชื่อมต่อแบบสถานที่หลายแห่งเลยนะฮะของบริเวณตรงนี้เนาะทุกคนคือมันดีมากๆนะฮะนี่แบบนี้เลยนะฮะวิวดีทุกคน ตอนนี้ส่วนตัวก็เดินแบบไปเรื่อยๆนะฮะทุกคนแต่ว่า อากาศคือเย็น ส่วนรู้สึกว่าวันนี้เย็นกว่าเมื่อวานอีกนะเอาจริงโอ้โหแบบหนาวแบบขิด นะหนาวมากนะฮะตอนแรกคิดว่าเที่ยวครั้งนี้จะไม่สู้ชีวิตนะฮะครั้งนี้ก็สู้ชีวิตผิด plan เมื่อวานไม่พอแถมยังแบบหนาวอีกต่างหากแบบหนาวเย็นเลยอะทุกคนนะฮะแต่เอาจริงๆส่วนตัวชอบทางเดินของเมืองใหญ่ของแคนาดาแบบนี้มากเลยนะฮะแบบมันดีมากมันมีทางจักรยานตรงนี้ทางเดินแบบนี้ก็คือแบบ เออมันดีนะฮะส่วนตัวชอบมากนะฮะตอนนี้เราก็แค่เดินต่อไปเรื่อยๆแบบนะฮะเมื่อกี้ที่ดูป้ายมาก็คือมันมีแบบจุดหมายปลายทางเยอะมากทุกคน นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบชายหาดเนาะหรือว่าแบบเออสวนสาธารณะต่างๆนานาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันดีมากโอเคเดี๋ยวเราต้องรอชมว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างก็รอชมได้เลย เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่ Sugar Beach หรือก็คือชายหาด Sugar นั่นเอง หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ชายหาดน้ำตาลแต่ไม่แปลตรงตัวดีกว่าเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวที่กันที่ Sugar Beach นะทุกคนนะฮะก็บรรยากาศประมาณนี้เลยนะฮะโอ้ยเย็นมันเป็นแบบเหมือนชายหาดที่อยู่ติดกับอ่าวอ่ะทุกคน นะฮะประมาณนี้เนี่ย มีที่นั่งด้วยนะทุกคนเนี่ยเก้าอี้ชายหาด นะฮะเออแต่ด้านหลังก็คือแบบ นะครับเป็นทางเดินนะฮะสวยงามทุกคน ก็ให้บรรยากาศเหมือนชายหาดได้อยู่แหละขนาดย่อมๆทุกคน นะฮะนี่คือบรรยากาศด้านหลังนะฮะ ของชายหาดที่นี่ย้อนแสงนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะฮะนี่นี่ประมาณนี้เลย นะฮะทุกคนอ่ะไป เราจะเดินชมบรรยากาศเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ส่วนตัวไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ นะฮะมันคือหินนั่นแหละแต่แบบรูปร่างหน้าตามันแปลกดีอุ๊ยกระเป๋ากล้องหล่นอันนะฮะอ่ะนี่ นะฮะรูปร่างหน้าตาหินมันดูแปลกๆดีตรงนี้ แต่ก็ถือว่า cool ไปอีกแบบนึงเมื่อกี้ตอนเดินอะคิดว่าฝนหยุดแล้วนะแล้วฝนมันก็ตกแล้วนะฮะฝนนะฮะตกตกหยุดหยุดวันนี้ แต่ก็ถือว่าดีกว่าเมื่อวานนะเพราะเมื่อวานคือแบบฝนตกลงมาแบบทีเดียวเลย แต่ว่าวันนี้มีตกตกหยุดหยุดเออ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะชมได้จากที่นี่ก็คือนกพิราบด้านหลังตรงนี้ นี่นกพิราบนะฮะแล้วก็เออเนี่ยนะนกนางนวลนะฮะเออเต็มเลย นะฮะได้เจอแบบสัตว์ต่างๆนานาที่อยู่ริมทะเลเนาะที่เราคุ้นเคยพิราบกับนางนวลนะฮะโอเค ประมาณนี้ทุกคนนะฮะเดี๋ยวพาทุกคนชมบรรยากาศเพิ่มเติมแถวนี้แล้วกันเนาะว่าจะมีอะไรบ้างก็รอติดตามชมกันได้เลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เจสันก็อยู่บริเวณนะฮะหน้าสถานีรถไฟใต้ดินเซนต์จอร์จนั่นเองทุกคนเมื่อกี้นั่งรถไฟใต้ดินมาเนาะและแน่นอนว่าสถานที่ที่จะอ่าเอ๊ะลิ้นพันนะฮะสถานที่ที่เราจะมาเช็คอินนะฮะต่อไปเลยก็คือมหาวิทยาลัย Toronto ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกทุกคน World Class University นะฮะแต่ส่วนตัวก็ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแต่คิดว่าอยู่แถวๆนี้แหละจะที่ดูใน map เมื่อกี้คิดว่านะเออแต่ก่อนหน้านั้นทุกคนดูบรรยากาศตรงนี้ดิ โอ้โหตึกอาคารบ้านเรือนคือสวยมากเป็นตึกเก่าโอ้โหแบบดีแบบดีมากนะฮะอ่ะ anyway ทุกคนนะฮะ ต่อไปเราก็จะไปกันที่มหาวิทยาลัย Toronto หรือ University of Toronto กันเลย มาดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างก็รอชมกันได้เลยมหาวิทยาลัยระดับโลกเชียวนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะเจสันก็อยู่ภายในมหาวิทยาลัย Toronto หรือ University of Toronto นั่นเองทุกคนดูบรรยากาศดีก็คือแบบ Oh my god, this campus is so beautiful แบบสวยงามมากๆนะฮะนี่แหละ World Class University นะฮะ University of Toronto ทุกคนคือแบบวิวดีมากนะฮะสมกับมาอ่าลิ้น <laughs> ตื่นเต้นจนลิ้นพันโอเคมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกจริงๆ ทุกคนเรียกได้ว่า Oh my god แบบว้าวเลยอะแบบตึกสวยมากวิวสวยมากทุกคน ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนะฮะ ส่วนตัวก็คงจะพาทุกคนทัวร์แบบได้ไม่เยอะมากเนาะ แล้วก็จะปิดไลฟ์ที่มหาวิทยาลัยนี้เลยแล้วกันเนาะ แต่ว่าระหว่างนั้นก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศเพิ่มเติมของมหาวิทยาลัยที่นี่เนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างก็ติดตามชมกันได้เลย